ในสมัยที่ผมเรียนอยู่มัธยมปลายคุณพ่อของผมได้ส่งผมไปเรียนกวดวิชาเพื่อที่อยากให้ผมสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารให้ได้สุดท้ายผมก็ทำมันไม่ได้ครับทำให้คุณพ่อและตัวผมต้องผิดหวังผมคิดอยู่เสมอว่าวันหนึ่งผมต้องทำมันให้ได้และในวันนี้ผมก็ทำมันได้ครับผมนำความสำเร็จของผมกลับมาฝากพ่อได้แล้วครับ สวัสดีครับผมร้อยตรีธัญพัฒน์ชัยสวัสดิ์นะครับเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรีตำบลบางระจันอำเภอค่ายบางระจันครับผมมีความชื่นชอบในอาชีพทหารมากตั้งแต่ยังเด็กครับเพราะมีคุณพ่อเป็นทหารท่านมีความเป็นผู้นำและได้ปลูกฝังให้ผมมีความซึมซับในอาชีพนี้ครับในสมัยที่ผมเรียนอยู่มัธยมปลายคุณพ่อของผมได้ส่งผมไปเรียนกวดวิชาเพื่อที่อยากให้ผมสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารให้ได้สุดท้ายผมก็ทำมันไม่ได้ครับทำให้คุณพ่อและตัวผมต้องผิดหวังที่ไม่สามารถทำความฝันให้สำเร็จได้หลังจากนั้นผมก็ได้ตัดสินใจเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และผมได้จบการศึกษาปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมยังมีความฝันที่อยากจะทำความฝันของผมและพ่อให้สำเร็จผมคิดอยู่เสมอว่าวันหนึ่งผมต้องทำมันให้ได้และในวันนี้ผมก็ทำมันได้ครับผมนำความสำเร็จของผมกลับมาฝากพ่อได้แล้วครับผมเชื่อว่าเมื่อคนเรามีความตั้งใจฝึกฝนตนเองไม่มีอะไรที่คนเราจะทำไม่ได้ครับ